สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพี่แอนก็จะมาพาเที่ยวนะครับ พัทยาก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาเที่ยวแล้วก็แต่วันนี้เราจะเก็บแบบเป็นรูปภาพนะครับแล้วก็จะมาพักโรงแรมที่คืนละ ห้าพัน บาทนะครับหรือว่าครึ่งหมื่นก็ แบบจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกดีขนาดไหนแล้วก็เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างเดี๋ยวก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนนะก็บ๊ายบายครับ